กำลังขึ้นกำลังขึ้นเอาขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว แม่สร้อยขึ้นไปแล้วครับผม
ไปไข่ขึ้นไปไข่ลงอยู่ซ้ายนี่นั่นแหละคุณแม่ยังอยู่ ไป
ตามไปอีกหนึ่งตัว
ไข่กับแม่สร้อย
ไข่กับแม่สร้อย
ไปไข่ขึ้นไปตามแม่ไปเลย อย่าดื้อนักทีหลังอะ
เป็นแม่สร้อยข้างบนนะครับ
อยู่นอกเลยที่นู้น
ไปแล้ว
ไปแล้วขึ้นไปตามไป ไปกันเถอะ ไม่ใช่
แม่สร้อยครับผม แม่สร้อยนะครับ
กำลังไปหาท่านแล้ว
แสดงว่าตัวเล็กเดินก่อนแล้ว แม่สร้อยกำลังไปนะครับโอ้มากินน้ำตรงนี้เองเนี่ยแอ่งน้ำ กำลังเดินตามคลองไปแล้ว
เดินตามบ่อไป
ครับโน่นแล้วนะ
ไม่บ่ออยากได้ทาง
น้ำอยู่ครับ ตัวแดงๆนั่นนะครับช้างนะ ตรงนี้มันจะเป็นบ่อเป็นแอ่งอยู่ ล้วงกินน้ำอยู่ เห็นอยู่เนาะครับเนาะแม่ FC ช้างป่าคืน ก็อยู่ตามธรรมชาติอยู่ในร่องห้วยนะลงกินน้ำ ก็ดึงเถาวัลย์กินนะ กินน้ำอยู่นะครับ อ๋อขโมยขึ้นมาอยู่ ช้าง กินน้ำกินน้ำ ตามสบายเลยแม่ ตามสบายเลยแม่ กินน้ำอยู่ โอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว กินน้ำเล่นน้ำครับผม ช้างกินน้ำครับผม น้ำอยู่กินน้ำอยู่ ยังเห็นอยู่ กำลังขึ้นข้างบน
ถ้ามองไม่เห็นก็ไว้นั่นแหละไม่ต้องไปปล้ำมัน
ขึ้นได้เฉย
บางแห่งเขาว่าชันช้างไม่ไปไม่ต้องปล่อยให้ออกมาไม่ใช่เลยถ้าเราอัดไว้มันก็สามารถจะออกขึ้นได้ถ้ามันขึ้นเองนะ แต่ถ้าเราดันขึ้นไม่ขึ้น ถ้ามันขึ้นเองมันได้มันขึ้นได้ มันหาช่องขึ้นมันจะได้
เห็นแต่ตูดเห็นแต่ตูด กำลังขึ้นนะขึ้นข้างบน
ไปเลยไป
เห็นแล้วเห็นแต่ตูด กำลังขึ้นกำลังขึ้น
เอาตั้งแต่เราทำอะไรมาเปี้ยมาเลย
สามตัว เห็นอยู่เห็นอยู่
เอาเดินเลย
เห็นแต่ตูด
นั่นแหละขึ้นไป ขึ้นขวาแล้วขวาไปด้วยนะ แสดงว่าตอนนี้ผู้ชายขึ้นไม่รอด ไปไปเร็วไปเร็ว ไปใครไปหมู่ไปที่ไป ขวาแล ขวา ดันตูดไป ไปเร็วไปเร็ว หมู่ไปขึ้นขวาไป กวมไปขวาไป ใครขวา กวมขวาอ๋อ ดึงงูไปดิน้องนั้น
กำลังขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว
ตัวที่สามกำลังขึ้น ไปขึ้นเลยไปขวาเลยนะ ไปเร็วไปเร็ว ไปขวาไป ไปลองขวาไปเลย โอ้คุณลงไปนู่นเหรอ
มีหัวโผล่ขึ้นมาแล้วหนึ่งตัว
คุณไปสามไหมเนี่ย
ไข่ใช่ไหมเนี่ย
อันนี้น่าจะเป็นหมูนะตัวแรก
ตัวเล็ก จะหมูนะลูกหมูนะ
ถ้าน่าจะเป็นโคมอะไรใช่ ไอ้ม่วงมาแล้ว ไปสามใช่ไม่เดี๋ยวขึ้นไปสามไหมเนี่ย
สาม
ยังมีช่อง